ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ session ที่ 3 แล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ถ้าท่านไหนอยากจะทานรับประทานเบรกหรือว่าชากาแฟนะคะ ก็สามารถมารับได้ที่โต๊ะเบรกได้เลยนะคะ เราจะมีพร้อมให้ท่านได้ตลอดทั้งงานนี้เลยค่ะ เข้าในสู่ session ที่ 3 นะคะ จะเป็นในส่วนหัวข้อ DustBoy and Health Application ค่ะ ซึ่งการบรรยายในหัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่อง DustBoy กับการดำเนินงานของ ศอ.1 เพื่อรับรองสถานการณ์ฝุ่นควัน บรรยายโดยคุณเอกรินทร์ วินันท์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการศูนย์อนามัยที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ ชื่อเอกรินทร์ วินันท์นะครับ วันนี้ก็มาเป็นผู้แทนละกันของศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่นะครับ มา2ปีแล้วครับ ก็เป็นผู้แทนนะครับ <laughs> พอดีจริงๆคนหลักๆจะเป็นดร.นนทพัฒน์เนาะอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งเขา ดำเนินการในส่วนนี้อยู่เป็นหลักนะครับ แล้วก็พอดีติดราชการที่ลาวนะครับ ก็เลยให้ผมมาแทนนะครับ เดี๋ยวรอ มาแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็หัวข้อที่เกี่ยวกับDustBoy นะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่อย่างไรนะครับ ก็ จะต้องนำเรียนก่อนนะครับว่าศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่เนาะที่จริงเป็นหน่วยงานส่วนกลางนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ภูมิภาคนะครับ ก็ จริงๆบทบาทหลักจริงๆก็คือจริงเราไม่ได้มีพื้นที่ทำงานนะครับเนาะแต่เราพยายามไป ฟอร์สไปกำกับ พวกคนที่มีอำนาจหน้าที่ในพื้นที่ครับ ให้เขาดำเนินการตาม โปรโตคอลนะครับ หรือว่ากระบวนการที่ควรจะเป็นนะครับในภาค health นะครับ ในภาคสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเราก็จะเกี่ยวอันนี้ระดับชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับเนาะ เรื่องของการบรรเทาเหตุนะครับ แต่มีเรื่องของห้องปลอดฝุ่นนะครับหน้ากากอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือการสื่อสารแจ้งเตือนนะครับสื่อสารแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งเรา ฝุ่นเนี่ยมันไม่มีค่าที่ปลอดภัยเนาะนะครับ แต่ว่าเรารู้ก่อนนะครับ เราป้องกันได้ก่อนนะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่า PM 2.5 ของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะทางเหนือเนี่ย ไม่มีทางลดแน่นอนนะครับ อาจจะลดลงนะครับ แต่ว่าเราอาจจะป้องกันได้เนาะนะครับ เราอาจจะป้องกันได้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของทั้งประเทศนะครับ และทีนี้ DustBoy นะครับ มาเกี่ยวตรงไหน นะครับเรียกว่าใครไม่รู้เนาะที่ไปเกี่ยวกันนะครับ ซึ่ง เราก็รู้แล้วเรามีหน้าที่ใช้ความรู้ครับแล้วก็ไปกำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เลยเริ่มแรกๆนะครับ จะไม่ เยอะๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการรู้จัก DustBoy เหมือนที่อาจารย์เศรษฐ์เล่าตอนเปิดงานนะครับเนาะ แล้วเราก็มี MOU นะครับ MOU ก็คือเราจะพัฒนาร่วมกันก็คือใช้ข้อมูลจาก DustBoy นี่แหละครับ ไปแจ้งเตือนนะครับ ประชาชนนะครับ และทีนี้ ตอนนั้นมันก็มีhuman error อยู่นะครับ แล้วเราก็ไปรู้จักพอดีๆครับ วันนี้ไม่ทราบว่าพอดีมาหรือเปล่าเนาะนะครับ ก็ไปรู้จักพอดีก็คือเขาเป็นระบบ One Health ในพื้นที่อยู่แล้วครับ อาจจะเป็นค่อนข้างระบบปิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสามารถ create ระบบเนี่ยให้สามารถแจ้งเตือนได้ นะครับ แล้วก็ไปเห็นข้อดีของเขานะครับ ก็เลยพัฒนาร่วมกันนะครับพัฒนาร่วมกันก็คือเป็นระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติสำหรับพื้นที่ นะครับ แล้วก็ไปโฟกัสที่ เขาเรียกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คือเทศบาลอบตนะครับ ที่เขามีหน้าที่ เรื่องของสาธารณสุขอยู่แล้วในพื้นที่เขานะครับในการจัดเตรียม กระบวนการที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนาะ มันมีช่วงหนึ่งครับที่แบบ แต่ละมหาลัยนะครับ ต่างคนต่างผลิตเซ็นเซอร์มาครับ เยอะกันไปหมดเลยครับแล้วก็ต่างคนก็มีพื้นที่วิจัยทดลองเป็นของตัวเองนะครับ แล้วทีนี้ พอไปติดตั้งปุ๊บหายครับ วิจัยเสร็จแล้วก็หายกลายเป็น ที่พักอาศัยของจิ้งจก กับที่วางไข่ นะครับ แล้วก็เลยเรียกพอดีมีเครือข่ายในพื้นที่เขาก็เลยแจ้งว่าอาจารย์แล้วนี่เซ็นเซอร์ของใคร ตอนนั้นก็สืบกันให้วุ่นเลยครับอ๋อ ก็เลยเข้าใจว่าเขามีหลายมหาลัยเนาะเขามาลงพื้นที่แล้วเขาก็หายไปนะครับ จน จะยกตัวอย่างที่จังหวัดน่านนะครับ ก็มีของมหาลัยจุฬามาทำเนาะ ติดทั่วทั้งตำบลเลยครับทั่วทุกตำบลเลยของจังหวัดนะครับ90กว่าแห่งนะครับก็เลยเห็นข้อดีเนาะก็เลย ดึงข้อมูลจากเซ็นเซอร์นะครับ มาที่พอดีๆ แล้วก็ไปจัดเตรียมระบบให้เขานะครับ ให้เขามีกระบวนการนะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็เริ่มที่ชายแดนก็คือสปป.ลาวนะครับ นะครับจากที่กระบวนการเราทำมาทั้งหมดนะครับ เราจะได้โปรโตคอลประมาณนี้ครับ เนาะอันแรกเลยก็คือ เราต้องมีเครือข่ายเซ็นเซอร์ก่อนครับ มีเครือข่ายเซ็นเซอร์ก่อนว่า จะลงไป setting ไหนนะครับจะเป็นระดับตำบลนะครับ หรือระดับโรงเรียนสถานศึกษานะครับ ที่สามารถ มีคนคุมระบบพอดีๆได้ นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เนาะ มีหลายค่ายนะครับ ตอนนี้น่าจะมีมากกว่านี้เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าในภาพรวมระดับตำบลนะครับ เขาต้องมีงบประมาณในการดำเนินการเนาะแล้วก็ไปดึงสปสชนะครับ เข้ามาด้วยนะครับ ให้เขาเขียนขอทุนนะครับ ในการเตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่ในการรองรับสถานการณ์นะครับ อีกอันนึงก็คือ ตัวพอดีๆเนาะสำหรับใช้แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ทั้งหมดเนี้ยในพื้นที่ครับเขาต้องไป เซตระบบของเขาเองนะครับ ว่าเขาจะอบรมเครือข่ายยังไงนะครับ เขาจะสร้างแกนนำเด็กสร้างแกนนำอสมยังไงในพื้นที่นะครับ สุดท้ายก็ ทุกอย่างนะครับจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งเราคิดว่ากระบวนการนี้น่าจะไม่หายไปจากไหนนะครับ อันนี้ พอดีๆตำบลเนาะที่เราเรียกว่าการแจ้งเตือนระดับตำบลนะครับ ก็คอนเซปต์ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คือเอา DustBoy นะครับ ติดตั้งตามจุดต่างๆในตำบลเนาะแล้วก็เข้าระบบพอดีๆพอดีก็แจ้งเตือนเข้าสู่แอปพลิเคชัน Line นะครับ แอปพลิเคชัน Line ก็จะบอกว่าค่าฝุ่นเนี่ยอยู่ในระดับไหนเนาะนะครับ ซึ่งกรมอนามัยเนี่ยครับเขาจะออกค่าเฝ้าระวังคุณภาพอากาศ PM 2.5 เนาะเป็นค่าเฝ้าระวังนะครับคำนิยามเขียนชัดเจนเลยก็คือเป็นค่าที่เป็นสัญญาณแจ้งเตือน นะครับ ว่าต้อง protect สุขภาพแล้ว นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนครับ ใน ที่เขาแจ้งเตือนเนี่ยก็จะบอกว่าอปทควรทำอะไรนะครับอสม ผู้ใหญ่บ้านควรทำอะไรนะครับ ซึ่งจากที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านนำเสนอมาก่อนเนี่ยผมก็เห็นจุดเชื่อมโยงหลายจุดนะครับ ที่อาจจะเอามา adapt ด้วยกันได้เนาะนะครับ นี่ก็จะเป็นระดับอำเภอนะครับ ระดับอำเภอก็ จะรวบรวมข้อมูลระดับตำบลนะครับว่าที่ไหนเกินค่ามาตรฐานละเอาไม่อยู่ละ หรือว่าเกิน limit ที่เราเซตไว้แล้วครับ ก็จะแจ้งเตือนมาระดับอำเภอต่อครับอำเภอก็จะมีการสั่งการว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลไกนะครับ กลไกของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ มีใน list ของเราเนาะว่าที่ไหนนำระบบนี้ไปใช้บ้างนะครับ ของเราศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่ก็รับผิดชอบ8จังหวัดภาคเหนือครับ เรามีลูกหลายคนครับอปทเรามีตั้ง800กว่านะครับ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นข้อเสนอต่อไปนะครับ นี่จะเป็นภาพรวมนะครับที่เรารวบรวมได้เนาะนะครับเท่าที่เรามีข้อมูลนะครับ8จังหวัดภาคเหนือนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่มีข้อมูลของแอร์โฟไทยเนาะของคพจุดติดตั้งของกรมควบคุมมลพิษนะครับ แล้วก็เยอะที่สุดถ้าเป็น low cost sensor ก็จะเป็นของ DustBoy นะครับ นะครับ ก็ อันนี้มี CU Sense นะครับ แล้วก็ของยักษ์ขาวนี่ก็เขาจะเน้นที่เชียงรายนะครับ แล้วก็จะมีของ Adidas น่าจะเป็น ราชภัฏเชียงใหม่อะครับ ซึ่งเขาก็พัฒนาเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ ก็ได้ไปพูดคุยกันครั้งหนึ่งคือเขามีดาวเทียมด้วยเนาะที่ชื่อ Pandora อะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็เคยพูดคุยกับเขาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้ประสานงานอะไรร่วมกันทำจริงจังนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เราขยายไปเนาะก็คือ ไป ติดตั้งที่ชายแดนนะครับสปป.ลาวนะครับแขวงบ่อแก้วนะครับ นี่เขาก็สนใจมากเลยนะครับ สนใจในเรื่องของเซ็นเซอร์เนาะแล้วก็เรื่องของกระบวนการแบบที่เป็นโปรโตคอลที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือ สนใจว่าเขาจะไปพัฒนาในคนในพื้นที่เขายังไงนะครับ ในการป้องกันฝุ่นนะครับ อันนี้ก็แขวงไซยบุรีนะก็ทำหนังสือขอมาครับว่า ขอไปติดตั้งที่ไหนบ้างครับ ก็เป็นความร่วมมือเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ ต้องตรงชายแดนเนาะนะครับ คุณข้ามแดนนะครับ ตรงนี้แบบรายงานนะครับ แล้วก็เป็น ทำภาษาลาวให้เขาเลยครับว่า ออกมาแล้วนะครับ ค่าฝุ่นระดับไหนควรปฏิบัติตัวยังไงครับ อันนี้ก็ไปพัฒนาให้เขาเนาะนะครับ ไปร่วมกันพัฒนาให้เขานะครับ นี่ก็กำลังเขียนขอทุนนะครับโครงการแม่โขงล้านช้างเนาะก็จะ ทำใน3ประเทศครับ ไทยลาวเมียนมานะครับ ซึ่งลาวเนี่ยน่าจะไม่ยากครับ แต่เมียนมานี่ก็น่าจะมี เส้นแบ่งอะไรนาอยู่นะครับ ก็จะพยายามนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับ มันก็จะ ข้อนี้จะเป็นข้อเสนอนะครับ เดี๋ยวผมจดไว้ตรงนี้เนาะ นะครับ ข้อเสนอแรกก็คือทีมงาน DustBoy เนาะจริงๆเราร่วมงานกันนะครับ ทีมอาจารย์เศรษฐ์น่าจะเปลี่ยนไปหลายทีมแล้วเนาะ <laughs> ก็รู้จักนะครับ ก็แล้วก็ได้ข่าวว่าจะพัฒนา Dust Girl อะไรด้วยนะครับที่เป็นในอาคารอย่างเงี้ยครับ ก็ยังรออยู่นะครับ อาจารย์แบบยังรอไปติดตั้งแบบห้องปลอดฝุ่นอะไรพวกนี้ครับก็ อ๋อโอเคครับ ก็จะมีไอเดียว่าเอ๊ะถ้าเป็นศูนย์เล็กๆเงี้ยครับ ถ้าเราเอาตัวนี้ติดตั้งด้วย แล้วก็ยิงเข้าพอดีๆ แล้วก็พ่อแม่สามารถดูได้เลยว่า ตอนนี้ลูกเขาอยู่ในห้องที่ปลอดภัยได้ไงครับรวมถึงอาจารย์ประภัสด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ก็น่าจะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมถึงโรงเรียนด้วยเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมเห็นเรื่องของดาวเทียมอะไรมากมายเนาะที่จะเอามาใช้ได้ครับ คือตอนนั้นก็คุยกับ ทีม Adidas แล้วเขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ที่ว่า สมมติว่าเราติดตรงชายแดนนะครับเนาะเซ็นเซอร์ตรวจวัดฝุ่นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ground base เนาะแล้วก็ถ้าเอาดาวเทียมนะครับ วัดได้เท่าไหร่ แล้วก็มาเรียน recheck กันครับ ถ้าดาวเทียมเนี่ยสามารถ เหมือนว่าดูแนวโน้มทิศทางที่ว่าจะมาถึง ประเทศไทยได้เงี้ยครับเนาะอันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้าได้เลย นะครับ ว่ามีโอกาสมาที่ชายแดนประเทศไทยแล้วนะเงี้ยครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวคิดเฉยๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ประสาน มาที่ศูนย์ได้นะครับ เรามีพื้นที่ที่สามารถให้ท่านลงไปทดลองติดตั้งอะไรได้ เรามีเครือข่ายในพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ สมมุติถ้าเป็นแอปอื่นๆที่ไม่ใช่ไลน์ครับอาจารย์ คือไลน์มันก็จะมีความเป็นไลน์อยู่เนาะแต่เรารู้แหละว่า ทุกคนใช้ไลน์กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าแอปอื่นที่ อาจจะไม่ต้องเข้าผ่านกระบวนการผอดีๆละ เขาสามารถ คลิก gen อะไรแล้วเป็นโค้ดอะไรก็ได้ครับ แล้วก็สามารถเอา ไปทำในพื้นที่ตัวเองได้เลยแบบนี้ครับก็น่าจะเป็นข้อดีแล้วก็น่าจะสะดวกกับพื้นที่ด้วยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ